เวลาเราฟังคำบรรยายของหลวงพ่อคำเขียน อย่างเมื่อเช้าเนี่ย ท่านก็จะพูดว่าให้ทำสบายๆแล้วท่านก็พูดแบบนี้หลายครั้ง ให้ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่าหน้าดำคร่ำเครียด แต่ว่า บางกันนะ คำบรรยายบางครั้งท่านก็พูดว่า ให้ตั้งใจทำนะ ให้มีความเพียรอย่าปล่อยใจฟุ้งใจหลง บางครั้งท่านก็พูดว่าเนี่ย โยมบางคนนี่ ทำเดือนหนึ่งยังไม่ทอดอาตมา หรือยังไม่ทอดหลวงพ่อทำ1 วันเลย คนที่ฟังคำบรรยาย ต่างวาระต่างโอกาสแบบนี้บางทีก็งงนะ ว่าหลวงพ่อ สอนหรือพูดเนี่ย ไม่เหมือนกัน บางทีก็บอกให้ทำสบายๆอย่าเอาจริงเอาจังมาก แต่บางครั้งก็บอกให้ตั้งใจทำ บางคนจะถึงก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อ สอนขัดแย้งกัน หรือบางทีก็สอน ไม่ตรง ไม่เหมือนกัน หรือบางทีก็ถึงก็บอกเนี่ยหลวงพ่อสอนไม่คงเส้นคงวา จริงๆ ที่หลวงพ่อสอน ทั้งสองแบบนี้ก็ถูกนะ ถูกทั้งคู่ เป็นแต่ว่าที่สอนต่างกันเนี่ยเนื่องจากคนฟัง หรือนักปฏิบัติเนี่ย คนละกลุ่ม หรือว่า คนละลักษณะ นักปฏิบัติบางกลุ่มนี่ก็เรียกว่าตั้งใจมากเอาจริงเอาจังมาก นะ ทำแบบเพ่ง ทำแบบจ้อง เพื่อจะเอาให้ได้เอาให้ได้ หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าให้ทำสบายๆเพราะว่าขืนทำแบบ เพ่งบังคับจิต เดี๋ยวก็จะหน้ามืดเดี๋ยวก็จะปวดหัวเดี๋ยวก็จะแน่นหน้าอก บางคนก็เพี้ยนหนักถึงขั้นยกมือ บางทีมือไปแตะที่หน้าอกแล้ว เอาลงไม่ได้ แต่กับนักปฏิบัติบางกลุ่ม ไม่เคยตั้งใจทำ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเภทถูกเกณฑ์มา เช่นโรงเรียนเกณฑ์นักเรียนมา หรือไม่ก็องค์กรหน่วยงานก็ไปเกณฑ์พนักงานมา พวกนี้ก็ไม่ค่อยตั้งใจปฏิบัติไม่เหมือนกับคนที่มาโดยสมัครใจ อย่างมาวัดเองพวกนี้เขาจะมีความตั้งใจมาก แต่ตั้งใจมากจนกระทั่งมันกลายเป็นเครียดไป ทำด้วยความคิดที่จะ เอาให้ได้บังคับจิตเต็มที่ อันนี้ท่านก็ จะสอนให้ทำสบายๆให้ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่พวกที่ไม่ตั้งใจทำ เดิน สักแต่ว่าเดินหมายความว่าเดินพอเป็นพิธีแบบนี้ท่านก็จะบอกให้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูหรือฟังคำบรรยายของท่านเนี่ย ก็ต้องเข้าใจบริบทด้วยหรือเข้าใจ ว่าท่านพูดให้ใครฟัง ครูบาอาจารย์เนี่ย บางครั้งท่านก็สอนหรือท่านพูดไม่เหมือนกัน ไม่ใช่เพราะว่า ท่าน ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ หรือไม่คงเส้นคงวา สมัยที่หลวงปู่มั่นเนี่ย ท่าน ยังมีเรี่ยวแรงในการเดินธุดงค์จาริกเข้าไปในป่า ตอนหลังๆก็มีลูกศิษย์ลูกหา โดยเฉพาะคนหนุ่ม นะตามท่านไปธุดงค์ บางครั้งท่านก็ปักหลักอยู่ในวัดป่า ก็มี พระที่เป็นลูกศิษย์นี่มา ปฏิบัติกับท่านนี่เป็นสิบนะ แล้วก็ป่า สมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นป่าจริงๆบางทีก็มีไข้ป่าบางทีก็มีมาลาเรีย มีพระบางรูปก็ ไม่สบายเป็นไข้ พอเป็นไข้ก็มาขอยาจากท่าน ท่านว่าเลยนะว่าเนี่ย เราเอาอะไรเป็นสรณะ เอาอะไรเป็นที่พึ่ง เอายาเป็นสรณะหรือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เรานับถือศาสนาพุทธหรือนับถือศาสนายา คือ พูดง่ายคือว่าท่าน ไม่ให้กินยา แต่พระบางรูปนี่นะ พอป่วยแล้ว ไม่ยอมฉันยา จะใช้สมาธิกดข่มอย่างเดียว จนกระทั่งอาการก็เริ่มหนักขึ้น พอท่านทราบท่านก็ตำหนิเลยนะว่า มียาทำไมไม่กินมียาทำไมไม่ฉัน ทำไมเป็นคนเลี้ยงยาแบบนี้ ลูกศิษย์ บางคน เจอคำตำหนิแบบนี้ก็งงนะหลวงปู่มั่น ท่านเอายังไงแน่ เดี๋ยวไม่ให้กินยา เดี๋ยวก็จะให้กินยา ที่จริงท่านไม่ได้สอนขัดกันหรอก เป็นแต่ว่า ท่าน รู้วิธีพูดกับคนบางคนก็บางคน ป่วยนิดป่วยหน่อยก็จะกินยาอย่างเดียว อันนี้ท่านก็ตำหนินะว่าเนี่ย นับถือศาสนาพุทธหรือนับถือศาสนายา แต่บางคนเนี่ย เป็นไข้อาการหนักแล้ว ก็ยังปฏิเสธยา เรียกว่าดื้อ ท่านก็ตำหนินะ ตำหนิว่าเนี่ย มียาทำไมไม่ฉัน นะ ทำไมเป็นคนเลี้ยงยาก คนที่ไม่เข้าใจนี่ก็ไปคิดว่าอาจารย์ของเรา เอาแน่เอานอนไม่ได้ จริงๆแล้วท่านก็มีหลักมีเกณฑ์นะ เพียงแต่ว่า ท่านพูดกับคนที่ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับหมอนะเจอคนไข้บางคน นะ เอาแต่นั่งนั่งนอนนอน กินอย่างเดียว นะจนป่วย หมอก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายเยอะๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโรคหัวใจเล่นงานไม่งั้นเดี๋ยวเบาหวาน เล่นงานเอาต้องออกกำลังกายเยอะๆแต่ผู้ป่วยบางคนหมอบอกว่า ต้องพักผ่อนมากๆนะ เวลาเราเจอหมอให้คำแนะนำแบบนี้เนี่ยเราไม่แปลกใจนะ เราไม่ต่อว่าหมอว่าเนี่ย ไม่คงเส้นคงวา เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าคนไข้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน คนไข้บางคน ไม่ออกกำลังกายเลย ก็สมควรแล้วนะที่หมอจะบอกว่าให้ออกกำลังกายเยอะๆนะเพราะว่ายาที่ดีที่สุดคือออกกำลังกายนี่แหละ แต่คนไข้บางคนทำงานหนักมาก ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนอนวันละ2 ชั่วโมง แถม พอ เช้าขึ้นมาก็ สวมรองเท้าออกไปวิ่งเพราะว่าเป็นนิสัยเป็นกิจวัตร แบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้เป็นโรคหัวใจอีกแบบหนึ่งได้ หมอก็เลยบอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆแนะนำไม่เหมือนกันเพราะว่าคนไข้ นะ มีอาการ หรือมีโรคต่างกัน นักปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ ก็จะมีพฤติกรรมแตกต่างกัน เคยมี พระรูปหนึ่งเนี่ย ท่านตั้งใจปฏิบัติมาก แต่ว่าท่านก็มีปัญหาการปฏิบัติก็เลย ถาม หลวงพ่อชา ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านว่า เวลานั่งสมาธิจิตมันเตลิด ภาวนายังไง จิตจึงจะสงบครับ หลวงพ่อชาตอบว่าไงตอบว่า มันเตลิดก็ช่างมัน เดี๋ยวมันขี้เกียจคิดก็หยุดไปเอง หมายความว่าอย่าไปบังคับจิต อย่าไปบังคับจิตให้นิ่ง มันเตลิดก็ช่างมัน บางคนก็สงสัยเอ๊ะ เวลาท่านสอนญาติโยมท่านสอนว่าให้บังคับจิต นะบางทีก็สอนให้ข่มอารมณ์ นะ ให้มีความข่มใจ ซึ่งก็คือการบังคับจิตนั่นแหละ แต่ทำไมเวลาสอนพระ ท่านสอนว่าอย่าไปบังคับนะมันเตลิดก็ช่างมัน อันนี้เพราะว่าฆราวาสเนี่ยชอบปล่อยใจลอย นะ ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยสอนว่าให้รู้จักบังคับจิตบ้าง หรือบางทีก็ชอบปล่อยใจตามอารมณ์ก็ให้รู้จักข่มจิตข่มอารมณ์บ้าง แต่ว่า พอมาเป็นนักปฏิบัติแล้วนะไม่ว่าเป็นพระหรือโยม มันก็จะมีนิสัยความเคยชินเดิมๆคือพยายามบังคับจิต บังคับจิตมากเกินไป จนบางทีจิตเพี้ยน นะจิตพยศ หรือว่ายิ่งฟุ้งหนักเข้าไปอย่าง เพราะนั้นท่านก็เลยสอนว่าให้ แค่ดูมันเฉยๆไม่ต้องทำอะไรกับมันมันเตลิดก็ช่างมัน เดี๋ยวมันขี้เกียจคิดมันก็หยุดไปเอง นะ อันนี้ท่านสอนกับคนที่ชอบบังคับจิต ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักปฏิบัตินั่นแหละ เพราะถ้าไม่ งั้นก็ไม่มาปฏิบัติ ส่วนคนทั่วไปเนี่ยจะเป็นนักเรียนจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ ฆราวาสเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ชอบปล่อยใจลอยปล่อยใจไปตามอารมณ์ ไอ้แบบนี้ครูบาอาจารย์ก็ต้องบอกว่าให้รู้จักบังคับจิตบ้างรู้จักข่มจิตข่มใจบ้าง ท่านไม่ได้สอนขัดแย้งกันเองหรอก เพียงแต่ว่า ท่านพูดกับคน ที่มีจริตนิสัย นะหรือมีปัญหาแตกต่างกัน ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมี พระหนุ่มรูปหนึ่งนะชื่อพระโสนะ แต่เนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยมีพระโสนะหลายรูป ก็เลยมีฉายาพ่วงท้ายมานะท่านพระโสนะโกริวิสะ พื้นเพก็มีฐานะดีร่ำรวย แต่ว่าสนใจการปฏิบัติอยากจะบรรลุธรรมก็เลยมาบวช บวชแล้วทำความเพียรเต็มที่เลย นะ มุ่งพ้นทุกข์ให้ได้ จะเอาพระนิพพาน ในชาตินี้เลย และท่านเนี่ยชอบถนัดเดินจงกรมแล้วก็เดิน เดินทั้งวันแล้วก็ทั้งคืน นะแทบจะไม่ได้หยุดเลย แต่เนื่องจากท่านเป็นผู้ดีนะที่เราเป็นสุขุมารชาติ ผิวเท้าเนี่ยบาง เดินจงกรมเนี่ยเดินไปเดินไปเดินทั้งวันหลายวันเข้าปรากฏว่า ผิวแตก เลือดก็ออกมาซิบๆเดิน ไปเดินมาเลือดก็ คราบเลือดนี่ก็ยาวเป็นทางเลย จนเดินต่อไปไม่ไหวเดินไม่ไหวก็แทนที่จะพักอยู่ในอิริยาบถนั่งก็ คลานดีกว่านะคลานเข่าแล้วก็ คลานด้วยขาหรือคลานเข่าด้วยมือสองมือ จนเข่าแตกมือแตก ก็ ยังไม่ ได้คุณวิเศษอะไร ตรัสรู้ก็ ไม่ได้พบ กับการรู้แจ้งรู้ธรรมเท่าไหร่ เจ็บก็เจ็บ แต่ที่สำคัญคือท้อนะเกิดความท้อแท้น้อยใจในวาสนา ว่าในบรรดาพระสาวกเนี่ย ที่ขยันมีความเพียรเนี่ยเราก็เป็นคนหนึ่งในนั้นไม่ได้ด้อยไปกับใคร แต่ว่าทำไมเราจึงไม่ ประสบความสำเร็จ สงสัยเราจะไม่มีวาสนา อยากกันนั้นเลยนะเราสึกไปดีกว่า จะได้ทำบุญทำทาน สะสมบุญ นะคิดแบบนี้แหละ ไม่มีปัญญาปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์แล้วก็ สึกไปดีกว่า มีความคิดที่ผุดขึ้นมา พระเจ้าทราบเนี่ยก็เลยเสด็จมาหา และเนื่องจาก พระโสณะเนี่ยตอนเป็นโยมเนี่ยเคยเป็น คนที่ชอบเล่นพิณนะพิณสมัยก่อนเนี่ยมี3สาย พระเจ้าก็เลยถามว่าเนี่ยพิณเนี่ยนะ ถ้าขึงสายให้ตึงเนี่ย ดีดนานๆมันจะเป็นไงสายก็ขาด แต่ถ้าขึงสายพิณให้หย่อน ดีดไปมันก็ไม่เพราะ ทำไงจะเพราะพระโสณะก็บอกว่าขึง ให้ พอประมาณ ไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อน ถึงจะดีด ได้ไพเราะ พระเจ้าก็เลยตรัสว่าฉันใดก็ฉันนั้นนะพระโสนะ ความเพียร นะ ถ้ามากไป มันก็ฟุ้งซ่านแต่ถ้าหย่อน นะ มันก็เกิดความง่วงซึม ให้ทำความเพียรพอประมาณ พูดง่ายคือว่าให้ หย่อนความเพียรลงอีกหน่อย ที่ทำเนี่ยมากไป พระโสนะก็ทำตามคำแนะนำพุทธเจ้านะ ลดความเพียรลง พอในสุดก็บรรลุธรรมนะ ที่ลดความเพียรเนี่ยไม่ใช่แค่ ทำให้น้อยลงอย่างเดียวนะแต่ว่าความมุ่งมั่นที่จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้การพยายามที่จะบังคับจิต ก็ลดน้อยถอยลง ก็เลย บรรลุธรรมได้ในที่สุด หลายคนฟังเรื่องนี้แล้ว นะเหมือนกับพระเจ้าสอนว่า ให้ หย่อน ความเพียรลงหน่อย บางคนก็คิดว่าก็ดีนะ เอามาเป็นข้ออ้างในการลดความเพียร ที่จริงเนี่ยพระเจ้าตรัสในที่อื่นนะว่าให้ทำความเพียร นะ พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความเพียรนะวิริยะว่า ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่เน้นความเพียรมาก งั้นกับคนทั่วไปท่านจะสอนให้ทำความเพียรมากๆอย่าหวังลาภลอยคอยโชค นะหรือว่า อย่า เอาแต่เที่ยวเตร่ หรือว่าเกียจคร้าน คำสอนพระเจ้าเนี่ยเราจะได้เห็นได้ยินนะเรื่องการเน้นความเพียร แต่กับพระโสนาที่ท่านสอนให้หย่อนลงนะ บางคนไม่เข้าใจก็เอามาเป็นข้ออ้างว่า เราทำความเพียรมากไปแล้วเราหย่อนลง หรือพูดง่ายคือขี้เกียจ ให้มากขึ้นดีกว่า อันนี้ก็เรียกว่าเอาคำสอนพระเจ้ามาใช้ในทางที่ผิดนะ พระเจ้าเนี่ยสอน แบบนี้กับพระที่เพียรมากไปอย่างพระโสนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะไม่ค่อยเพียรเท่าไหร่ เพราะนั้นก็ต้องเร่งทำความเพียรให้มากขึ้น คนอย่างพระโสนานี่มีน้อย นะแต่ว่า เมื่อมีความเพียรมากเนี่ยพระเจ้าก็เลยสอนให้ทำความเพียรพอประมาณ อันนี้ไม่เรียกว่าทางสายกลางนะอันนี้เรียกว่า มีความเพียรแต่พอดีภาษาบาลีว่าวิริยะสมตา ความเพียรแต่พอดีความพอดีกับทางสายกลางนี่คนละอันนึงนะ มันดูคล้ายๆกันนะ แต่ไม่ใช่อ่ะ นะมันมีความแตกต่างกันอยู่ อันนี้เป็นตัวอย่างนะพุทธเจ้าเนี่ยเวลาท่านสอนธรรมะเนี่ยนะท่านก็ดูคนนะ แล้วก็ท่านพยายามปรับ ใครที่ขี้เกียจท่านก็กระตุ้นให้ทำความเพียรมากขึ้นใครที่ขยันมากไปท่านก็ สอนให้เพลาลงหน่อย นะ เพื่อให้เกิดความพอดีหรือเกิดความสมดุล อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะ เข้าใจถึง เจตนาหรือ บริบท อันนี้รวมไปถึงคำสอนบางอย่างนะบางทีเราก็ได้ยินนะ พุทธเจ้าสอนเรื่องอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่มีตัวตน อันนี้เป็นหัวใจหรือเป็นเอกลักษณ์ของพุทธศาสนาเลยสอนเป็นศาสนาเดียวที่สอนเรื่องอนัตตา ไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวตน ไม่มีเราไม่มีของเรา แต่ในหลายแห่งนะท่านก็สอนนะเรื่องตนนะ อัตตาหิอัตโนนาโถตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน หรือท่านสอนต่อไปว่าเนี่ยตนที่ฝึกไว้ดีแล้วย่อม เป็นที่พึ่งที่หาได้ยาก นะบางคนสงสัยพระเจ้าทำไมสอนเรื่องตน นะ บางที่ก็บอกเนี่ยเพราะฉะนั้นบุคคลผู้รักตนหวังอยู่เฉพาะคุณเบื้องสูงเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ จงทำความเคารพพระธรรม มีบุคคลผู้รักตนด้วยเหรอมีตนให้เป็นที่รักด้วยเหรอ อนัตตาคือไม่มีตนไม่มีตนแล้วจะรักตนได้ยังไง อันนี้ก็ต้องเข้าใจพระเจ้าสอนในระดับโลกียะ คำสอนพระเจ้าเนี่ยมีสองระดับนะโลกุตตรธรรมกับโลกิยธรรมโลกิยธรรมนี่ก็เป็นคำสอน เกี่ยวกับการปฏิบัติของคนทั่วๆไป ที่ยังมี ความเชื่อเรื่องตัวเรื่องตนอยู่ หรือว่าท่านสอนระดับจริยธรรมไม่ได้สอนระดับสัจธรรม ถ้าพึงระดับสัจธรรมนี่ก็ หนีไม่พ้นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีตัวตน แต่ระดับปฏิบัติระดับจริยธรรม ส่งเสริมให้คนทำความดี หรือที่ว่าระดับโลกียธรรมเนี่ยก็ยังสอนเรื่องตัวตนอยู่ ของตนด้วย เรามีกรรมเป็นของตน นะ บางคนบอกว่าเอ๊ะ ถ้อยคำนี้ประโยคนี้ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้ามั้ง เพราะพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องอนัตตาอันนี้พระเจ้าไม่ได้สอนแต่เรื่องอนัตตานะ สอนเรื่องตัวตนเหมือนกันนะ แต่สอนเพื่อคนทำความดี นะคนที่ไม่เคย คิดจะทำความดีพระพุทธเจ้าสอนให้รักตน เพื่อเป็น สื่อให้ทำความดี แต่พอทำความดีแล้วก็ต้องยกระดับไปสู่การฝึกจิตให้เห็นความจริง นะ คำสอนพระเจ้าไม่ใช่สอนแต่เรื่องความดีความดีเป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่ยังสอนเรื่องความจริงความจริงเป็นสิ่งที่ต้องเข้าถึง ในระดับ การทำความดีก็ต้อง นะ มีความคิดเรื่องตัวตนก่อน อย่างน้อยก็รักตน นะหรือเชื่อว่ามีกรรมเป็นของตน แต่พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันก็จะเข้าถึงระดับ โลกุตตรธรรมคือเห็นสัจธรรม เห็นสัจธรรมว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเรา อันนี้ก็หมายความว่าพระเจ้าจะสอน ต่างระดับ กับคนบางกลุ่มระดับทั่วๆไปก็สอน ระดับโลกียธรรมมีเรื่องความดี มีเรื่องตัวเรื่องตน ของตน แต่ระดับโลกุตตรธรรมนี่ก็เรียกว่าไปพ้นเรื่องพวกนี้ อันนี้ก็เป็นงานครูบาอาจารย์นะ ไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าอย่างเดียวครูบาอาจารย์นี่ก็ต้องรู้ว่าลูกศิษย์เนี่ยอยู่ในระดับใด บางทีลูกศิษย์เนี่ย ทำความดีแล้วถ้าเกิดไปยึดมั่นถือมั่นในความดี ก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์นะที่จะสอนให้ คลายความยึดมั่นในความดี มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะ ชาวญี่ปุ่นท่านเด่นดังมากที่อเมริกา เมื่อ 70-80 ปีก่อน อาจารย์ชุนเรียวซูซูกิ ท่านก็ สร้างสำนักปฏิบัติธรรมแบบเซนแห่งแรกในอเมริกา ที่ซานฟรานซิสโก ตอนหลังท่านก็ไปเปิดสำนักใหม่นะ อยู่ในชนบท แล้วก็สำนักนี้ท่านก็ ให้ทุกคน ฉันแล้วก็กินอาหารมังสวิรัติ ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งนะ เรียกว่า ตั้งใจมั่นมากกับการกินอาหารมังสวิรัติ จนบางทีอดไม่ได้ที่จะ ชอบตำหนิคนอื่นที่เขา กินเนื้อ วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ชุนเรียว ไปทำธุระในเมืองแล้วก็ชวนลูกศิษย์คนนี้ไปด้วยขับรถให้หน่อย พอทำธุระเสร็จก็ได้เวลา อาหารเที่ยง ก็เลยบอกลูกศิษย์ว่าเนี่ย เราไปเข้าร้านนี้ดีกว่านะร้านอะไร ร้านแฮมเบอร์เกอร์ ลูกศิษย์งงเลย อาจารย์จะเข้าร้านนี้เหรอ มันเนื้อทั้งนั้นนะอาจารย์บอกเข้าสิ พอเข้าไปในร้านก็ให้ ท่านก็สั่งนะสั่งแฮมเบอร์เกอร์ เอาลูกศิษย์สั่งลูกศิษย์ก็สั่ง อาหารที่มีผัก นะ เสร็จแล้วพอ พนักงานเข้ามาเสิร์ฟ นะ อาจารย์ก็ได้อาหารที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่าแทนที่ท่านจะฉันนะท่านก็บอกลูกศิษย์ว่า เรามาแลกกัน นะ เธอเอามังสวิรัติมาให้ฉัน แล้วเธอเอาแฮมเบอร์เกอร์ไป ลูกศิษย์นี่ ตะลึงเลยนะ ให้ผมกินแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ผมกินแต่มังสวิรัตินะผมกินเจนะ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมกินนะ อันนี้อาจารย์เนี่ยต้องการสอนให้ลูกศิษย์เนี่ยลดความยึดมั่นถือมั่น ในอาหารเจ กินเจกินมังสวิรัติดีนะแต่อย่ายึดติดถือมั่น เพราะนั้นเนี่ยท่านก็เป็นวิธีการ เรียกว่าดัดนิสัยก็ได้ หรือว่าอบรมลูกศิษย์ กินเจดีนะแต่ว่าจะไปยึดมั่นถือมั่นในอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติจน ยกตนข่มท่าน อันนี้เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์นะที่ ต้องรู้ว่าจะสอนลูกศิษย์อย่างไร นะโดยเฉพาะลูกศิษย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเอียงไปทางใดทางหนึ่งก็พยายามตบกลับมา แล้วคนเราก็เป็นอย่างนี้นะ เราก็มักจะเอียงไปทางใดทางหนึ่ง ตอนเป็นฆราวาสหรือตอนที่ไม่ปฏิบัติก็ปล่อยใจสเปสปะพอมาปฏิบัติเขาก็จะคุมบังคับจิตอย่างเดียว นะ อันนี้หน้าที่ของครูบาอาจารย์คือทำให้ อยู่พอดีพอดี นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คือเหตุผลว่าทำไมคนเราควรจะมีอาจารย์ นะอาจารย์ที่จะช่วยตบให้เรา นะไม่เวียงไปทางใดทางหนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ย มันมีแต่อาจารย์ที่เป็นมนุษย์ที่จะทำได้นะ ทุกวันนี้เราพูดถึง AI เนี่ย AI สอนธรรมะนี่ตอนนี้มีเยอะแยะ แต่ว่าสิ่งที่ AI ทำไม่ได้เนี่ยก็คือ ไม่รู้ว่า คนใช้เนี่ย เขามีจริตนิสัยอย่างไร เขาเอียงไปทางไหน นะเราจะ แนะนำเขาให้กลับมาอยู่ในความพอดี หรืออยู่ในทางสายกลางได้อย่างไร AI ทำไม่ได้นะ AI ได้แต่ตอบได้ว่าเนี่ยอนัตตาคืออะไร สติคืออะไรสัมปชัญญะคืออะไร แต่เวลาจะแนะนำการปฏิบัติให้มันถูกกับจริตนิสัย AI คงยังทำไม่ได้อีกนานและอาจจะทำไม่ได้เลยเพราะไม่รู้ว่าคนใช้เนี่ย เขามีจริตนิสัยอย่างไรก็มีความสุดโต่งความเอียงไปทางไหน เพราะนั้นเนี่ยจะแนะนำให้เขาเนี่ยอยู่ในความพอดีเนี่ยมันยาก แต่คนเนี่ยทำได้เดี๋ยวเพราะแต่คนที่เป็นระดับครูบาอาจารย์ เขาก็จะสามารถทำในสิ่งที่ มันไม่มีอยู่ใน ตำราก็ได้ นะแต่อาศัยความสามารถเฉพาะตัว นะเรียกว่าทำ ไม่อยู่ในแบบแผนนะ ครูบาอาจารย์บางท่านนี่สอนลูกศิษย์ด้วยการถีบเลยนะ ไม่ใช่ว่าเซนอย่างเดียวนะหลวงพ่อชาแล้วก็ถีบเหมือนกัน AI ไม่ทำนะ AI ทำไม่เป็น เพราะรู้เพราะคิดว่า หรือเพราะถูกสอนว่าการถีบนี่ไม่ดีแต่ว่าลูกศิษย์บางทีก็ถูกอาจารย์ถีบแล้วก็